สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นี่เห็นชื่อไหม SCP มันอ่านว่าไงวะบลูบเหรอ วันนี้ผมจะพามาดูไอ้บูบนะครับเนี่ยมันเหมือนกับเป็นปลายักษ์กันนะ ผมพอพูดถึงปลารู้ไหมผมนึกถึงปลาอะไรเป็นอันดับแรกเลยอยู่ในหัวผมอะผมนึกถึงปลาทูเลย นี่นะบลูบ มันเหมือนกับงูยักษ์เลยเว้ย เนี่ย เฮ้ยมันกัดเรือทั้งลำเลยเอ้ยเรือเอาเรือไปแล้วเอ้าคว่ำอะไรของมันวะนะ อุ้ยเสียงโคตรดังเลยไปดีกว่า มาก็คือมันจะไม่ได้มีไอ้บูบตัวเดียวนะเท่าที่ ผมได้ลองมาเนี่ยอันนี้มันจะเป็นบันไดปะมาลองเข้าไปดูอุ้ยเสียงมึงดังเกินอะ เอาเข้าไปเอา งงงงงงง คนดูงงคนเล่นงง เอ็งงงไหม ลองไปตรงนี้ก่อนไหมมันคืออะไร ประตูนี่คืออะไรกัน โอเคเฮ้ย SCP หลุด ยิงดิเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาใกล้ผมเฮ้ยเฮ้ยกูไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวเฮ้ยไปหาคนอื่น ไปหาคนอื่น ต้องอย่างนั้นดิ นี่เป็นไงพูดรู้เรื่องแล้วผมเอาหมวกมาจากใครไปเนี่ย เฮ้ยเรามีคีย์การ์ดด้วยมั้ยเนี่ย ขอเข้าหน่อยครับขอเข้าหน่อยครับ เฮ้ยเข้าเปิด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  เอาทำไมเข้าไม่ได้อ่ะไปด้วยไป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  เฮ้ยมองมันมองมันโอ้โหโอ้เอ้ยบันไดไปแล้ว โอ้ยเช็คโอ้ยเช็คโหดเอ้า แล้วมึงมาได้ไงมึงเป็น SCP กับเขาตอนไหนวะเนี่ยอะไรอะเช็ค
SCP-682 just broke out at Gate B.
โอ้ย มันอยู่ตรงนี้มองมัน
I want all available helicopters and MTF units at Gate B now.
ไปแล้วไปแล้วไป แล้วไปแล้วไป แล้วเฮ้ยเปิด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 
I repeat,
เฮ้ยตรงนี้มีบันไดด้วย
SCP-682 is out of the facility. All available helicopters and MTF units to Gate B now.
แล้ว ขึ้นมาทำไมอ่ะ เฮ้ยผมโผล่มาที่ไหนวะเนี่ย อะไรอ่ะเฮ้ยไม่ใช่นี่มันงูผมคิดว่าเรือ เฮ้ยเฮ้ยขอโทษได้ไหมล่ะ อะไรวะเนี่ยแล้วจะตามผมทำไมอ่ะเอ้ยช่วยด้วยมีปืนมายิงมาดิ มา ไอ้คิดว่าข้าเป็นใครวะฮะ ข้ากลัวเองขนาดนั้นเลยหรือไงฮะ โหปืนแม่งเหมือนไม่สะทกสะเทือนมันเลย ค่อยไปดีกว่า พญานาคีกูไปแล้วไม่ยุ่งด้วยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยติดเสาโอ้ยเอา โอ้โห อะไรวะกำลังจะหนีเลย พาไปดูไอ้บูบข้างนอกกัน โอ้นี่ไงไอ้บูบที่อยากเจอ เฮ้ยขอเข้าไปในปากมันได้ไหม ว้าว อ้าว อ้าว เอาอ้าวตายเลย นี่ไงอย่าหาทำนะครับ <laughs> เฮ้ยมันเหมือนปลาทูเลยอะแต่มันตัวใหญ่เฉยๆอะ เปิดก่อนได้เปรียบเท่านั้นแหละอะ ไม่เห็นจะสะเทือนผิวเลยนะ เฮ้ยเรือ ขอไปทุกคนสิ ขี่ไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเราจะเป็นกำลังใจอย่างห่างๆอย่างห่วงๆแต่แมปนี้มันโคตรจะแหลกเลยนะ ถ้าใครเล่นนี่ก็ต้องเตรียมตัวไปให้ดีนะอาจจะแหลกจนค้างไปเลยนะ อันนี้เป็นเรือ โอ้โหเรือทำไมเรือมันแรงจัง แต่ขอเดินดูก่อนมีอะไรไหม มีอะไรให้เราเล่นไหม อันนี้อะไรเนี่ยโอ้ยเรือทำไมมันหงายเงี้ย ไม่มีอะไรให้เราเล่นเลย เอ้านี่มันเรือนี่ เฮ้ยผมอยากขี่เรือ ขี่ได้ไหมวะ ขี่ไม่ได้อ่ะ อ้าวบูมหายไปแล้ว เอ้า <laughs> เรือนั่นคว่ำไปแล้วเหรอ อ๋อไอ้บูมอยู่นู่นโอเคขึ้นฝั่งละ ไป เร็วๆขึ้นเร็วๆ ไม่อยากกลายเป็นผีเฝ้าทะเลนะ เพราะตรงนี้มีบันได ฮึบอันนั้นอะไรเฮ้ยไอ้นี่หมาไอ้งู อันนี้ไอ้บูบไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันดูดเราเข้าปาก อันนี้เหมือนเราจะอยู่บนเรือนะ เฮ้ยตรงนั้นอ๋อตรงนั้นเรือที่เรามาเนี่ยกระโดดลงมาอันนี้คืออะไรอ่ะ VIP เรามันไม่ใช่ VIP ประตู SCP เรามีคีย์การ์ด โอ้โหเข้าไม่ได้ อันนี้คืออะไรเราตามมันไปกัน เป็นเรือที่ดูแบบวุ่นวายมากเลยนะ ตรงนี้มีประตูด้วย ชึบ โอ้ยมีเจ้าหน้าที่ตาย โอ้ อันนี้ใครอ่ะโอ้ยอันนี้ก็ตายแต่มีลูกศรตรงนั้นเข้าไหม ต้องเข้าแล้วแหละปะ เฮ้ยผมโดนดูด เฮ้ยผมโดนดูดเข้าไปแล้ว อย่าบอกนะว่าจะตายในทั้งแบบเนี้ย เฮ้ยผมโดนดูด เฮ้ย โอ้ย Backroom เฮ้ยเอ้า อยู่ดีๆมาโผล่ Backroom เฉย หรือแม่ผมสนใจอะไรตอนเนี้ย เนี่ยผมสนใจไอ้บูบเนี่ย <laughs> มันเหมือนปลาทูดีอ่ะ ไอ้ปลาทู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  โอ้ยมีคนโดนดูดเข้าไปตายเลย โหแปรงฟันบ้างมันแปรงฟันบ้างนะเนี่ย เรือนี้ขี่ได้แน่เลย โอเค แล้วทำไมเรือมันลอยอยู่บนอากาศวะเนี่ย เปลี่ยนใจแล้ว <laughs> เปลี่ยนใจแล้วไม่ขี่ได้ไหม โอเคเรือลงมาแล้วก็ขี่แล้วกันเอา มาเดี๋ยวผมจะพาไปใกล้ๆไอ้บู บไอ้บูบเฮ้ยเห็นแต่หาง โอ้ยมันงับเรือทั้งลำเลย โอ้โห ในเวลาหลอยครับ เฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายเฮ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายเฮ้ยมันมามันเปลี่ยนเป้าหมายถอยเรือ อะไรอะไรนี่เจอสเต็ปถอยไง ถังหลอยถอยหลังเฮ้ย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  นี่เป็นไงไอ้บุบยังงงเฮ้ยมีกำแพง สละเรือไปแล้วสละเรืออ้าว โอ้โหมันรู้ดีอ่ะ เฮ้ยเช็คหลุดเอ้ยมันฆ่าทุกคนในล็อบบี้เอ้าเอ้า โอ้ยไปแล้วไอ้เช็คมา เห็นนั่นมันเรือเลยไม่ได้ทำไมวุ่นวายยังวะ เฮ้ยเช็คอยู่ไหม โอ้โหมันยังอยู่มันยังอยู่โอ้ยมันทุ่มทุกคนโอ้ยโอ้ยตายหมดเลยดูดิ โอ้ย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 ไปแล้วไปแล้ว ที่นี่ไม่มีความปลอดภัยแล้วโห เอ้ยอันนี้กล่องอะไรอ่ะ เอ้ยกล่องอะไรอ่ะเอ้า เอ้า โดนมันงับเฉยเลย อย่าบอกนายเช็คอยู่นี่อ่ะ โอ้มันไปแล้ว แล้วไอ้นี่มันขึ้นมาได้ไงเนี่ย เอ้า เอ้าเอ้า โอ้โหโคตรวุ่นวายอย่างแหลกเลยโอ้โหวันนี้เราอยู่กันในแมปที่แบบ อะไรไม่รู้มั่วไปหมดแล้วก็แหลกด้วย โอเค ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะ และไอ้คีย์การ์ดนี้มันเปิดประตูทรายทับนี่ไม่ได้หรอ แต่ผมจะพาไปดูในห้องนี้แล้วกัน อุ้ยที่เช็คมันอยู่อะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเควันนี้แล้วก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเราด้วยนะครับผม ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมแล้วก็ฝากติดตามด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมไอ้เช็คกูเหยียบหัวมึงเอ้า เอ้า โอ้ยมันมีห้องอะไรอยู่ตรงนู้นด้วยเห็นปะ <laughs> ไม่รู้ว่าผ่านไอ้เช็คไม่ได้อ่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม ขอดำน้ำไปดูไอ้บูบไปเด้ มันอาจจะอยู่แถวๆนี้แหละมา ก่อนไหนๆเราก็จะไปเดี๋ยวจะพาไปดูไอ้บูบ เฮ้ยโอ้โห ไม่ต้องไปหามันเลยเดี๋ยวมันมาหาเราเอง <laughs> โอ้โห
Helicopters and MTF units at now. I